WARP Channel ว่ากันว่ามนุษย์เรานั้นรู้จักอวกาศดีกว่าใต้ผืนน้ำมันกว้างใหญ่ของมหาสมุทรซะอีกนะครับ ซึ่งคำนี้ต้องบอกเลยว่ามันคือเรื่องจริง มนุษย์เรานั้นสำรวจใต้ทะเลลึกและศึกษามันได้น้อยมากๆเลยล่ะครับ เมื่อเทียบกับความรู้ที่เกี่ยวกับอวกาศและดวงดาวแล้ว ถือว่าห่างไกลกันมากเลยล่ะครับ แต่ก็ยังมีความพยายามที่จะศึกษามันอยู่ตลอด และเชื่อว่าในอนาคต เราจะได้รู้จักทะเลบนโลกของเรามากยิ่งขึ้น ได้เห็นสัตว์หน้าตาแปลกๆอีกมากมาย และคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับแมงกะพรุนสิบชนิดในท้องทะเล ซึ่งจะมีสายพันธุ์อะไรบ้างก็ตามมาดูกันได้เลยครับ อันดับสิบ Portuguese Man-of-War หรือแมงกะพรุนไฟเรือรบโปรตุเกส แมงกะพรุนไฟหมวกโปรตุเกสหรือแมงกะพรุนไฟเรือรบโปรตุเกสมีรูปร่างคล้ายกับหมวกของทหารเรือชาวโปรตุเกสในยุคกลาง หรือเรือรบของโปรตุเกสในยุคล่าอาณานิคม รูปร่างจะมีสีฟ้าปนสีม่วง หนวดของมันอาจมีเข็มพิษที่ยาวได้ถึง สามสิบ เมตร ซึ่งมันจะใช้เพื่อดักปลาเป็นอาหาร และมันก็จะมีปากมากกว่าหนึ่งปากนะครับ มีพฤติกรรมอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง ซึ่งอาจจะมากกว่า หนึ่งพัน ตัวขึ้นไป โดยจะพบในทะเลเปิดของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ มหาสมุทรแปซิฟิก และมหาสมุทรอินเดีย แต่ก็อาจจะถูกกระแสน้ำพัดมาเกยตื้น หรือเข้าสู่น่านน้ำไทยได้ในบางฤดูกาล จัดเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก ซึ่งพิษนั้นอาจทำลายระบบประสาท ผิวหนัง หัวใจ ส่วนใหญ่ผู้ที่โดนพิษจะช็อก และหัวใจล้มเหลวก่อนที่จะกลับเข้าถึงฝั่ง โดยวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือ การใช้น้ำอุ่นล้างบริเวณที่ถูกพิษอย่างน้อย สามสิบ วินาที ก่อนที่พิษจะเข้าสู่กระแสเลือดนั่นเองล่ะครับ อันดับเก้า Atolla Jellyfish หรือแมงกะพรุน ยู เอฟ โอ นี่คืออีกหนึ่งกลุ่มของแมงกะพรุนทะเลน้ำลึกที่มีความพิเศษ ซึ่งนอกจากรูปร่างหน้าตาของมันจะเหมือน ยู เอฟ โอ แล้วนะครับ มันยังสามารถกระพริบจุดเรืองแสงสีฟ้าไล่เป็นวงรอบๆได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสัญญาณของจุดสีฟ้านี้ มีไว้เพื่อเรียกหาสัตว์ผู้ล่าที่ตัวใหญ่กว่า ให้มาข่มขู่หรือจัดการกับศัตรูของมัน เทคนิคการใช้แสงสีฟ้ารอบขอบของร่มหนวดนี้ เป็นแรงบันดาลใจให้ดอกเตอร์อีดิธ อีเดอร์พัฒนาระบบติดตามที่เรียกว่า Eye in the Sea ขึ้นมา นอกจากจะใช้ไฟสีแดงอ่อนซึ่งไม่รบกวนทะเลลึกแล้ว เขายังติดไฟวงแหวนสีฟ้าสด เพื่อดึงดูดสัตว์ผู้ล่าต่างๆ ให้เข้ามาหาและทีมงานจะได้ศึกษาอย่างสะดวก นอกจากนี้หนวดของมันยังมีความน่าสนใจ นักวิทยาศาสตร์ที่สังเกตพวกมันจากเรือดำน้ำลึกพบว่าหนวดแต่ละเส้นของมันจะยาวไม่เท่ากัน หนวดที่ยาวจะทำหน้าที่จับเหยื่อประเภทไซโฟโนเฟอร์ ซึ่งก็คือแมงกะพรุนหรือหวีวุ้น ส่วนหนวดที่สั้นกว่าจะมีไว้จับแพลงก์ตอนนั่นเองล่ะครับ อันดับแปด Halitrephes Maasi Jellyfish หรือแมงกะพรุนดอกไม้ไฟ นักวิจัยองค์การสำรวจใต้น้ำได้ใช้พาหนะควบคุมทางไกลที่ชื่อรุ่นเฮอร์คิวลิสเพื่อใช้ในการจับปู แต่แล้วพวกเขาก็เจอบางสิ่งที่ต้องสะดุดตา มันคือสิ่งมีชีวิตที่สวยสุดงดงามใต้ท้องทะเลลึก ที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน โดยสิ่งที่พวกเขาพบเจอนั้นสร้างความประหลาดใจให้กับพวกเขาเป็นอย่างมากเลยแหละครับ เพราะมันคือเจ้าแมงกะพรุนดอกไม้ไฟ ซึ่งแสงที่สะท้อนจากเครื่องเฮอร์คิวลิสทำให้สีของเจ้าแมงกะพรุนออกมาเป็นสีเหลือง ม่วง ชมพู พวกเขาพบกับเจ้าแมงกะพรุนตัวนี้ใต้ความลึกที่ สี่พัน ฟุต หรือประมาณ หนึ่งพัน พันสองร้อยยี่สิบห้า เมตร ใต้ทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิก ในบาจาแคลิฟอร์เนียของประเทศเม็กซิโก แมงกะพรุนดอกไม้ไฟจะมีลักษณะเหมือนชื่อของมัน คือตัวมันจะมีลวดลายคล้ายกับดอกไม้ไฟที่กำลังแตกออก ซึ่งมันสะท้อนกับสีของเครื่องเฮอร์คิวลิสที่เป็นสีเหลืองอ่อนๆและสีชมพู แต่ก็น่าเสียดาย เพราะหากถ้ามันไม่มีแสงสะท้อน เจ้าวุ้นๆที่สวยงามก็จะถูกกลืนหายไปในความมืดนั่นแหละครับ อันดับเจ็ด Deepstaria Jellyfish หรือแมงกะพรุนผ้าคลุม ภาพถ่ายจากหุ่นยนต์สำรวจใต้น้ำ Nautilus Research Vessel บริเวณเหนือพื้นทรายใต้ท้องมหาสมุทรแปซิฟิก พบเจ้าแมงกะพรุนประหลาด ซึ่งมันเปลี่ยนรูปร่างได้อย่างน่าประหลาดใจ ราวกับว่ามันเป็นเอเลี่ยนมาจากนอกโลกเลยล่ะครับ ข้อมูลจากนักวิจัยระบุว่ามันเป็นแมงกะพรุนชนิดหนึ่งที่เรายังไม่รู้จักมากนัก ซึ่งมันมีชื่อว่า Deepstaria ถูกพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าการแผ่ขยายอวัยวะคล้ายกับผ้าคลุมนั้นทำได้อย่างไร แต่รู้เพียงว่ามันขยายได้กว้างพอที่จะใช้จับเหยื่อได้เลยล่ะครับ จุดสีแดงในผ้าคลุมนั้น เมื่อซูมดูแล้วก็พบว่าเป็นสัตว์เปลือกแข็งขนาดเล็กที่ยังมีชีวิต คาดว่ามันจงใจเข้ามาอยู่ในตัวของแมงกะพรุนเพื่อหลบหลีกนักล่า จากการศึกษาพบว่าแมงกะพรุนชนิดนี้ อาศัยอยู่ที่ความลึกประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ตอนกลางของมหาสมุทรแปซิฟิก บริเวณกึ่งกลางระหว่างสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลีย อันดับหก Aequorea Victoria หรือแมงกะพรุนคริสตัล เป็นที่รู้จักกันในนามของแมงกะพรุนคริสตัลที่มีความโปร่งใส พบได้ในชายฝั่งตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือ มีหนวดยาว สามสิบจุดห้า เซนติเมตร มันเป็นสัตว์ที่มีลำตัวนิ่มมากนะครับ โดยมีน้ำเป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ของลำตัว เคลื่อนที่โดยการหดตัวของเนื้อเยื่อที่อยู่บริเวณขอบร่มและผนังลำตัว มีแมงกะพรุนจำนวนหนึ่งใน สามพัน สายพันธุ์เท่านั้น ที่เป็นไบโอลูมิเนสเซนต์ซึ่งสามารถเปล่งแสงได้เอง เช่นแมงกะพรุนคริสตัลที่มียีนผลิต green fluorescent และผลิตโปรตีนในร่างกาย โดยโปรตีนเรืองแสงสีเขียวนะครับ เป็นโปรตีนที่ประกอบไปด้วยกรดอะมิโน สองร้อยสามสิบแปด ที่ตกค้าง มันจะเรืองแสงสีเขียวสดใสเมื่อมันสัมผัสกับรังสีอัลตราไวโอเลต เหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์ได้นำโปรตีนนี้ไปประยุกต์ใช้กับร่างกายมนุษย์ เช่นการค้นหาเชื้อ เอช ไอ วี ตลอดจนเฝ้าดูตำแหน่งที่คาดว่าจะเกิดปัญหา และที่น่าทึ่งก็คือ มันยังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ศึกษาเซลล์นั้นๆได้โดยไม่จำเป็นต้องนำออกมาจากร่างกายเลยล่ะครับ อันดับห้า Fried Egg Jellyfish หรือแมงกะพรุนไข่ดาว นี่คือไข่ดาวใต้ทะเล มันไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ และถ้าหากว่าคุณลองมองให้ดีๆ คุณอาจจะเห็นปลาน้อยๆโผล่หน้าออกมาจากกิ่งก้านของแขนรอบปาก ปลาพวกนี้ใช้แมงกะพรุนป้องกันภัยจากนักล่ามากมายในท้องทะเล และเจ้าไข่ดาวทะเลนี้นะครับ เป็นแมงกะพรุนขนาดเล็กที่มีรูปร่างคล้ายไข่ดาว มีความสามารถพิเศษเฉพาะตัว คือมันสามารถว่ายน้ำพาตัวเองไปทิศทางใดก็ได้ โดยที่ไม่ต้องอาศัยกระแสน้ำในการพัดพามันไปเหมือนกับแมงกะพรุนชนิดอื่นๆ มันกินแพลงก์ตอนเป็นอาหารหลัก แถมในเนื้อเยื่อของมันก็ยังมีสาหร่ายเป็นแม่ครัวส่วนตัว ที่ช่วยสังเคราะห์แสงและส่งอาหารให้เช่นเดียวกันกับปะการัง ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายน เป็นช่วงที่มีโอกาสเห็นเจ้าไข่ดาวเป็นจำนวนมากนะครับ นอกจากนั้นเจ้าไข่ดาวยังถูกศึกษา ในฐานะความหวังของการรักษามะเร็งเต้านมบางชนิด ด้วยสารบางอย่างจากมัน ที่มีคุณสมบัติในการฆ่าเซลล์มะเร็งบางชนิดแบบเฉพาะเจาะจง โดยมันจะไม่ทำลายเซลล์ที่ดีนั่นเองล่ะครับ อันดับสี่ อิรุคันจิ Jellyfish หรือแมงกะพรุนอิรุคันจิ มันมีลักษณะโปร่งใสสีฟ้าอ่อน รูปร่างคล้ายลูกบาศก์หรือกล่อง อันเป็นที่มาของชื่อมันนะครับ มีขนาดประมาณ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร มีหนวดบางๆงอกออกมาสี่มุม มุมละหนึ่งเส้น หนวดแต่ละเส้นจะประกอบไปด้วยเซลล์พิษจำนวนมากมาย มักอาศัยอยู่ตามทะเลในเขตร้อน เช่นตามชายฝั่งของประเทศออสเตรเลียตอนเหนือ ฟิลิปปินส์ ตลอดจนถึงน่านน้ำไทย ด้วยพิษที่มีมากของมัน จึงทำให้มันเป็นแมงกะพรุนที่มีพิษร้ายแรงที่สุด โดยพิษนี้จะทำให้เซลล์ผิวหนังบริเวณที่สัมผัสตายได้นะครับ ซึ่งพิษของมันสามารถเข้าสู่กระแสเลือดไปทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดง และเมื่อเข้าสู่ระบบประสาท ก็จะกดทับระบบประสาททำให้หยุดหายใจ และยังมีผลต่อระบบหัวใจ โดยทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือหยุดเต้นเฉียบพลัน มีบางรายยังไม่ทันขึ้นจากน้ำ พิษเข้าสู่หัวใจทำให้หัวใจล้มเหลวและเสียชีวิตทันที นั่นก็แปลว่าแมงกะพรุนอิรุคันจิ มีพิษที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นได้เร็วที่สุดในโลกนั่นเองแหละครับ อันตรายจริงๆ อันดับสาม Flower Hat Jellyfish หรือแมงกะพรุนหมวกดอกไม้ ในช่วงเวลากลางวัน มันจะใช้ชีวิตซุ่มตัวที่พื้นทะเล โบกสะบัดหนวดย้ายไปมาเพื่อล่อปลา โดยบริเวณก่อนถึงปลายหนวดจะมีสีเขียวเรืองแสงเป็นเหยื่อล่อนะครับ ในยามกลางคืน มันจะลอยตัวขึ้นมากลางน้ำเพื่อตามหาเหยื่อ นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่า เป็นเพราะสีเขียวเรืองแสงนั้น มีความคล้ายกับคลอโรฟิลล์ในพืชผัก ทำให้ปลากินพืชเกิดการสับสนนึกว่าเป็นอาหาร มันเป็นหนึ่งในแมงกะพรุนหายากและสวยงามที่สุดชนิดหนึ่งของโลก โดยทั่วไปจะมีความกว้างแค่ประมาณ หก นิ้ว พวกมันมีลักษณะลำตัวโปร่งแสง มีแถบทึบแสงเล็กๆ และมีหนวดที่มีสีสันสดใส โดดเด่นด้วยเฉดสีของสีม่วงและสีส้มนะครับ มีหมวกดอกไม้สีชมพูนีออนบนหัว พิษของมันสามารถฆ่าปลาน้อยได้ในเวลาไม่กี่วินาที ส่วนพิษของมันต่อมนุษย์นั้น แม้จะยังไม่ถึงตาย แต่ก็ทำให้เจ็บปวดทรมาน และเกิดเป็นผื่นแดงได้เช่นกันนะครับ สามารถพบพวกมันได้ในบราซิล อาร์เจนตินา และน่านน้ำญี่ปุ่น อันดับสอง Lion's Mane หรือแมงกะพรุนขนสิงโต สำหรับตัวนี้นะครับ มันเป็นแมงกะพรุนยักษ์สายพันธุ์ดึกดำบรรพ์หรือบางทีก็เรียกกันว่าแมงกะพรุนแผงคอสิงโต ที่มาของชื่อแมงกะพรุนขนสิงโตนั้น อาจเป็นเพราะหนวดของมันที่ดูคล้ายกับแผงคอสิงโตเพศผู้นั่นเองแหละครับ โอ้โห ถ้าได้เห็นของจริงด้วยตาตัวเองสักครั้ง ไม่รู้เลยว่าจะต้องตื่นเต้นหรือต้องตกใจกลัวมันกันแน่นะครับเนี่ย มันเป็นสายพันธุ์แมงกะพรุนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกตั้งแต่ค้นพบมา ความยาวของหนวดที่เหมือนแผงคอสิงโต เมื่อแผ่ตัวมันออกแล้วจะมีความกว้างได้มากถึง สาม เมตร และยาวได้มากกว่า สามสิบเจ็ด เมตร มันเป็นแมงกะพรุนที่มีพิษนะครับ แต่ต้องใช้เวลาในการสัมผัสนานหน่อย ถึงจะสามารถทำร้ายคุณจนถึงเสียชีวิตได้ แมงกะพรุนสายพันธุ์นี้สามารถพบได้ทั่วไปในน่านน้ำแถบสแกนดิเนเวียตะวันตก มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ และรวมไปถึงมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือ มันจะอาศัยอยู่ในน้ำเย็นเท่านั้นนะครับ โดยจะอยู่ใกล้ผิวน้ำและไม่ลึกเกิน หกสิบห้า ฟุตนะครับ อันดับหนึ่ง Barrel Jellyfish หรือแมงกะพรุนบาเรล แมงกะพรุนยักษ์ที่มีขนาดเทียบเท่ามนุษย์ มันคือแมงกะพรุนบาเรล ซึ่งนับเป็นสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดสายพันธุ์หนึ่งของโลก โดยเป็นสายพันธุ์ที่ไม่มีความอันตราย ความจริงแล้วพวกมันควรจะต้องโดนนักล่ากินเป็นอาหารตั้งแต่พวกมันยังโตไม่เต็มที่นะครับ ซึ่งนั่นก็อาจเป็นเพราะมลพิษทางทะเล ที่เพิ่มมากขึ้นจนทำให้นักล่าน้อยลงนั่นเอง และทำให้มันสามารถเติบโตได้จนถึงทุกวันนี้ แมงกะพรุนขนาดความยาวมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ถูกค้นพบโดยนักประดาน้ำที่ทะเลฝั่งตะวันออกของประเทศอังกฤษ สะท้อนได้ถึงความยิ่งใหญ่ของแมงกะพรุน ในแบบที่หลายคนอาจไม่เคยคิดมาก่อน และอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสนใจและมีขนาดตัวที่ใหญ่ไม่แพ้กันก็คือ แมงกะพรุนโนมูราพบได้มากในทะเลญี่ปุ่น เกาหลี และจีน ขนาดตัวเฉลี่ยของมันมีความยาวราว หนึ่ง เมตร หนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัม แต่ก็เคยมีผู้พบเห็นขนาดใหญ่ที่สุดถึง สอง เมตร และหนักถึง สองร้อย กิโลกรัมเลยล่ะครับ ซึ่งพิษของมันก็มักจะรบกวนชาวประมงของประเทศญี่ปุ่นอยู่เสมอมา แหม่แต่ละตัวนี่บอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆนะครับ แต่ถึงแม้มันจะน่ารักขนาดไหนก็ตาม พวกมันก็ยังแฝงไปด้วยความอันตรายอยู่ดีนั่นแหละครับ หากว่าคุณต้องพบเจอกับมันเข้าจริงๆ ทางที่ดีผมว่าดูมันอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆจะดีที่สุดนะครับ